สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ อีกคลิปหนึ่ง นะครับ เรามาดูแนวทางการคำนวณตัวเลขกัน มีปากกากระดาษก็จดไปได้เลยนะครับ นี่คือเลข ที่เราฟันธงให้ในงวดวันที่ สิบหก กันยายนคืองวดหน้า กับเลข สามเจ็ดสอง นั่นเอง เวลาเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในตำแหน่ง สาม ตัวนะครับ ให้ติดไว้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่ไปที่มาของตัวเลขกันกับ สามเจ็ดสอง ตัวนี้ สูตรตัวนี้เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ หนึ่ง ปีนะครับที่ผ่านมาไม่เคยผิดสักงวดเลย นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ ลองทำตามที่ผมแนะนำนะครับ ผมจะทำวันที่หนึ่งกันยาให้เลยนะครับ เลขก็ไปออกวันที่ สิบหก กันยา นะครับ จดตัวเลขออกมานะครับ รางวัลที่หนึ่ง สอง ตัวล่างเลขหน้า หนึ่ง สอง ท้าย หนึ่ง สอง เรียงให้ถูกต้องห้ามสลับกันนะครับ บางเว็บไซต์เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับต้องเรียงตามกองสลากตักนะครับ เลขหน้ากับเลขท้ายนะครับ หนึ่ง สอง แบบนี้ นะครับ ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณนะครับ ดูดีๆนะครับ จุดแรกนะครับให้ไปดูที่หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ นะครับ ไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า นี่คือจุดแรก จุดที่สองนะครับ ไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า นะครับ ไปบวกหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง แบบนี้ นะครับจำตำแหน่งเอาไว้นะครับ เวลาเราไปนั่งทำเองนะครับ ไปย้อนดูนะครับ หนึ่งปีไม่เคยผิดสักงวดเลย นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเริ่มแรกนะครับ ให้ทุกคนตั้ง เลข คงที่คือเลข ห้าหก ตั้งทุกครั้ง นะครับ ตั้งทุกครั้งเลยนะครับ กับเลข ห้าหก ทุกครั้งนะครับ เลข ห้าหก นะครับ เป็นเลขคงที่นะครับ ตั้งทุกครั้ง เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเลขที่เรา วงเอาไว้ หกบวกหนึ่ง จะได้ เจ็ด มาวางแบบนี้ สองบวกสาม จะได้ ห้า มาวางแบบนี้ วิธีการบวกให้ทุกคนบวกลงมานะครับ เจ็ดบวกห้า สิบสอง นะครับ ไม่มีตัวทดนะครับ ห้าบวกหก สิบเอ็ด คือ หนึ่ง และ สองบวกหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับเลข สาม นั่นเอง นะครับ สามเป็น เจ็ด เจ็ดเป็น สอง นั่นเอง นี่คือผลลัพธ์นะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กันยายน ก็คืองวดหน้านั่นเอง นะครับลองไปทำดูนะครับทำแบบนี้ สิบหก กันยายนนี่คือผลลัพธ์นะครับสูตรนี้หนึ่งปีไม่เคยผิดนะครับลองไปทำดูนะครับ เวลาเราบวกออกมาแล้วนะครับอย่างเช่นสองบวกหนึ่งได้สามนะครับตำแหน่งแรกให้เพิ่มไปสี่แต้มนะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับให้เพิ่มไปห้าแต้มให้ทำตามนี้ นะครับลองไปทำดูนะครับนี่คือของฝากในงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับหนึ่งปีไม่เคยผิด นะครับ ทีนี้เรามาดูการจับคู่สามตัวกัน นะครับหกศูนย์หกนะครับ เรามาดูการจับคู่ว่า จับคู่ได้ตัวไหนบ้างงวดวันที่ สิบหก กันยายน นะครับใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับลองศึกษาเรียนรู้นะครับไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับให้ทุกคนพอเข้าใจนะครับแล้วก็จะทำวันที่สิบหกกันยาให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูสักสองงวด นะครับเริ่มจากวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับงวดนั้นที่ออกคือศูนย์สี่หนึ่งนั่นเอง นะครับเวลาจะคำนวณทุกครั้งผมย้ำเสมอนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองนี่สำคัญนะครับห้ามสลับกันนะครับเลขท้ายเช่นกัน เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับเขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตัวรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับแต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวไหนก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง นะครับ วิธีการคิดการคำนวณนะครับเริ่มแรกให้ทุกคนนำปีพศมาตั้งทำ นะครับ ปีพศนะครับนำเฉพาะสามตัวข้างหลังคือห้า หก เจ็ดแบบนี้ หลักร้อยกับหลักสิบตั้งเหมือนกัน ส่วนหลักหน่วยนะครับเราตั้งแค่สองตัวข้างหลังคือหก เจ็ดนั่นเอง นะครับทีนี้มาดูจุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับมีปากกากระดาษก็มาร์กตำแหน่งเอาไว้เอาไว้คิดเอง นะครับ หลักร้อยนะครับให้ทุกคนวงไปที่ หลักร้อยกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า และเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยตรงนี้ ทุกครั้งเลยนะครับเราใช้จุดนี้ทุกงวดเลยหลักร้อย หลักสิบวงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง ไปบวกหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลทุกครั้ง และอีกจุดหนึ่งไปดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยตรงนี้ หลักสิบใช้จุดนี้ทุกงวดนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ นะครับแล้วก็วงไปที่เลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อย นี่คือจุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับหลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเราใช้จุดนี้ทุกครั้ง วิธีการตั้งตัวเลข สี่บวกศูนย์ได้สี่มาตั้งตัวนี้ นะครับเลขสองก็มาตั้งได้เลย หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับแล้วก็สี่มาตั้งตัวนี้ นะครับ ศูนย์บวกหกจะได้หก นะครับแล้วก็หกตัวนี้ก็มาตั้งได้เลยแบบนี้ วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับสี่บวกห้าจะได้เก้านะครับสองบวกหกจะได้แปด นะครับเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดก็คือเจ็ดนั่นเอง เจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งแบบนี้ นะครับเลขจะมีห้าตัวนะครับหลักสิบก็เช่นกันบวกกันได้สองนะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์นั่นเอง สองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม สามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ นะครับหลักร้อยหลักสิบจะมีหลักละห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงแค่สามตัวเท่านั้น หกบวกหกได้สิบสองนะครับหกบวกเจ็ดได้สิบสาม สองบวกสามนะครับจะได้ห้า ห้าเพิ่มเป็นหกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ดแบบนี้ ให้เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม นะครับฟันธงไปที่หลักหน่วยได้เลยนะครับห้า หก เจ็ดแบบนี้ นะครับทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบเนี่ยเราจะเลือกมาหลักละหนึ่งตัวเท่านั้นเราจะฟันธงตัวเลขนะครับตำแหน่งสุดท้ายหลักร้อยตรงนี้บวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หลักสิบบวกกันได้เก้านั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็บวกกับเลขเจ็ดตัวสุดท้ายนะครับหนึ่งบวกเจ็ดจะได้แปด แปดตัวแทนเป็นเลขสามนะครับ ตรงนี้เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกตัวแทนเป็นเลขหนึ่ง คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดทุกคลิปไปนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับอย่างแปดบวกห้า สิบสาม สามบวกห้าจะได้แปด หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก ทีนี้วิธีการฟันธงตัวเลข ให้ทุกคนนะครับสังเกตข้างบนกับข้างล่างเลือกตัวที่มาพร้อมกันตัวนั้นจะเป็นตัวเด่น จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นทุกงวดเลย หลักสิบก็จะเป็นเลขหก แบบนี้ เราก็นำเลขแปดหกตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กับเลขหลักหน่วยที่เราฟันธงเอาไว้นะครับก็จะเป็นแปด หก ห้าแบบนี้ แปด หก หกแล้วก็แปด หก เจ็ดนั่นเอง ทุกครั้งทำแบบนี้นะครับ เราก็นำตัวเลขสามชุดแบบนี้ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเอง นะครับเราคิดจากหนึ่งสิงหาคมนะครับออกสิบหกสิงหานั่นเองออกแปด หก เจ็ด เห็นไหมครับถ้าเราฟันธงเลขถูกต้อง ก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้ นะครับสามตัวข้างหน้าเป็นลุ้นกันเอาเองนะครับรางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะคิดจะคำนวณอีกเราก็ไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำให้ถูกต้อง ทำเหมือนเดิมนะครับตั้งปีพศนั่นเองห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ส่วนหลักหน่วยตั้งแค่สองตัวแบบนี้ นะครับ หลักร้อยวงไปที่เดิมนะครับหลักร้อยกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสิบก็วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลตัวนี้ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปหลักร้อย รางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยสองตัวล่างตัวนี้บวกกัน แล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับ ทุกครั้งเราใช้จุดนี้เลยนะครับทุกครั้งเลยในแต่ละหลักนะครับ สามบวกสามได้หกนะครับ ตรงนี้เลขเจ็ดมาตั้ง เจ็ดบวกแปดได้สิบห้านะครับตรงนี้เป็นเลขสามก็มาตั้ง แปดบวกแปด สิบหกก็มาตั้งนะครับเลขหกมาตั้งได้เลย แบบนี้ บวกลงมานะครับได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง ตรงนี้ได้สามนะครับบวกกันได้สี่ สี่เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนี่คือหลักร้อย นะครับ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับสามบวกหกได้เก้า ศูนย์บวกเก้าจะได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่ง ได้สองแล้วก็ได้สามแบบนี้นี่คือหลักสิบ นะครับหลักละห้าตัวนะครับหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยเราฟันธงแค่สามตัวเท่านั้นนะครับได้สามนะครับ สองบวกสามจะได้ห้า ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ดนะครับอันนี้เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนะครับ เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนะครับ ฟันธงไปที่หลักหน่วยมีทั้งหมดสามตัวแบบนี้ ทีนี้เราจะฟันธงหลักร้อยกับหลักสิบมาอย่างละตัวเท่านั้นจุดนี้สำคัญมากนะครับบวกกันได้เก้านะครับ หลักสิบบวกกันได้แปด นะครับเดี๋ยวถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเดี๋ยวบอกให้นะครับตัวนี้คิดกันยังไง ไม่ยากนะครับ บวกกันนะครับ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก หกตัวแทนเป็นเลขหนึ่งผลบวกของห้านั่นเองนะครับแปดบวกเจ็ด สิบห้านะครับ ห้าตัวแทนศูนย์นะครับผลบวกของห้านะครับ จุดนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจนะครับ ทีนี้เรามาฟันธงตัวเลขกัน เหมือนเดิมนะครับเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนั่นเอง เลขหกนะครับ เลขศูนย์หลักสิบ นะครับเราก็นำเลขหกศูนย์ตัวนี้นะครับ เอาไปวางข้างหน้าเลขห้าหกเจ็ดที่เราฟันธงเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นหกศูนย์ห้า หกศูนย์หกแล้วก็หกศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับสามชุด ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สิบหกสิงหานะครับเราคำนวณออกวันที่หนึ่งกันยายนหกศูนย์หกนั่นเอง เห็นไหมครับข้อมูลทุกอย่างที่เราจดออกมานะครับมาจากกองสลากเข้าตักเข้าตัวนะครับเราไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับเราจะไปเปลี่ยนแปลงตัวเลขก็ไม่ได้ นะครับ นี่คือตัวที่ถูกนะครับ หกศูนย์หกนั่นเอง นะครับทีนี้สูตรการคำนวณนะครับเป็นเพียงแนวทางที่ทุกคนสามารถคิดเองทำเองได้นะครับทำตามที่ผมแนะนำนี่แหละ นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับไม่ได้รู้นะครับ ทีนี้ตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้ นะครับจุดสำคัญที่เราต้องรู้เพิ่มเติมคือจุดนี้ จุดนี้ เพราะเราจะต้องฟันธงแค่ตัวเดียวออกมานะครับแต่ถ้าทำให้ดูตอนนี้อาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นกันนะครับเอาเป็นว่าใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขชอบแนวทางการคำนวณแบบนี้ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักหาผมได้ตามเบอร์นี้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใครชอบคำนวณชอบตัวเลขชอบวิธีการคิดแบบนี้ อยากได้สูตรไปคิดเองก็ทักมา หรือโทรมาคุยก็ได้นะครับ โทรมาคุยก่อนได้นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับ เรามาดูว่าวันที่ สิบหก กันยายนคิดได้เลขตัวไหนบ้าง เราคิดจาก หนึ่ง กันยาที่ออก หกศูนย์หก นั่นเอง ทำเหมือนเดิมนะครับ ห้าหกเจ็ด ตรงนี้ หกเจ็ด วงไปที่เดิมนะครับ หลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่ง เลขหน้า นะครับ วงไปที่เดิมนะครับ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายนั่นเอง นะครับ หลักสิบก็วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล ตรงนี้บวกกันนะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งกับหลักหน่วยสองตัวล่างบวกกัน อีกจุดหนึ่งก็ไปดูหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับ จุดสำคัญนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ทุกคนก็ทำเองได้เลย หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับ เลขสี่ก็มาตั้ง หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นเลขหนึ่งก็มาตั้ง หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเลขศูนย์เช่นกันก็มาตั้ง บวกลงมานะครับ ได้สามนะครับ บวกกันได้ศูนย์นะครับ สาม สี่ ห้า หก และก็เจ็ด ยังไม่ต้องเชื่อกันก็ได้นะครับ มีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นะครับ นี่คือหลักร้อยวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า หนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับ ห้าบวกเจ็ด สิบสอง สองเป็นสามนะครับ เป็นสี่ เป็นห้า แล้วก็เป็นหก นี่คือหลักสิบ นะครับ ทีนี้ไปดูหลักหน่วยว่าเราฟันธงตัวไหนนะครับ หก ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด นะครับ หกบวกเจ็ดได้สิบสาม ก็คือสาม สามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้า เพิ่มครั้งละ หนึ่งแต้มนั่นเอง แบบนี้ ฝากไว้พิจารณานะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าจะไปเลือก ให้เลือกหลักหน่วยที่เป็น สาม สี่ ห้า มีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับ แต่ทีนี้ถ้าจับคู่ สาม ตัวนะครับ หลักร้อยนะครับ เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น จะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น หลักสิบก็เช่นกันเลือกมาแค่ตัวเดียว เราต้องรู้จุดนี้ นะครับ สูตรที่ส่งไปให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จะมีคำอธิบายว่า ตัวนี้ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ที่มาพร้อมกันนำมาวางตัวนี้ได้เลยนะครับ เลขจะได้สามชุดเป็นชุดสามตัวนั่นเอง นะครับ นำไป พิจารณาในการตัดสินใจได้นะครับ และไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับ เพราะว่าผมช่วยดูแลคำแนะนำทุกงวดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้หนึ่งปีนะครับมี ยี่สิบสี่ งวดนะครับ เราคิดค่าครูงวดละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ติดต่อเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวนี้นะครับ ส่งให้เลยนะครับ ใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ นี่เป็นสูตรสามตัวนะครับ ทีนี้ไปดูสูตรสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง นะครับสูตรสองตัวล่างรัฐบาลก็ทำคล้ายๆกันนะครับทำได้งวดละสามชุดเหมือนกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับแล้วก็จะทำวันที่สิบหกให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับเราทำจากวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับที่ออกสี่หกนั่นเอง ตั้งคล้ายๆกันนะครับตั้งคล้ายๆกันนั่นเองนะครับ ก็คือนำปีพศมาตั้ง หลักสิบ ห้า หก เจ็ดหลักหน่วยตั้งแค่หก เจ็ด นะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้นะครับไปดูที่หลักสิบก่อนให้วงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งนะครับสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีทั้งสูตรสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับได้ทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ดูเลขท้ายครั้งที่สองหลักร้อยตรงนี้ นะครับมีแค่สองจุดนะครับ ไปดูที่หลักหน่วยบ้างให้วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้า ตรงนี้ แล้วอีกจุดหนึ่งไปดูที่หลักหน่วยครั้งที่สองของเลขท้ายนะครับจุดนี้ บวกตัวเองเข้าไปนะครับบวกตัวเองเข้าไปนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับ บวกตัวเองเข้าไปนะครับสูตรที่ผมส่งไปให้จะมีเขียนกำกับอยู่ว่าตรงไหนบวกตัวเอง นะครับ ทีนี้วิธีการตั้งตัวเลข ศูนย์มาตั้ง นะครับแล้วก็ศูนย์ตัวนี้ก็มาตั้ง สี่บวกแปด สิบสองก็มาตั้งนะครับศูนย์บวกศูนย์มาตั้งตัวนี้ บวกลงมานะครับได้ห้า ได้หกนะครับบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ หนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ เพิ่มให้ครบหกตัวนะครับแต่ตัวแรกเราจะไม่เอา นะครับดูดีๆนะครับตัวแรกจะไม่เอานะครับเอาแค่ห้าตัวหลังนะครับ หลักหน่วยก็เช่นกันสองบวกหกได้แปด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด แปดบวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับสิบห้า นะครับห้าเป็นหก เป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปด เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนะครับ ครั้งละหนึ่งแต้มเหมือนกับสูตรสามตัวนั่นเองนะครับ แต่ตัวแรกเราไม่เอา นะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันตัวแรกเราจะไม่ใช้นะครับ เราฟันธงหลักหน่วยไปที่หก เจ็ด แปด ทีนี้เราจะฟันธงหลักสิบมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับ จุดนี้ บวกกันได้ห้า นะครับห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับเลขสิบสองก็คือสองนั่นเองสองตัวแทนก็จะเป็นเลขเจ็ดผลบวกของห้า นะครับตัวที่เราเลือกออกมาคือตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้เลขสองนั่นเองจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น เรานำเลขสองตัวนี้นะครับไปวางข้างหน้าเลขหก เจ็ด แปดที่เราเลือกไว้ สอง หก สอง เจ็ดและก็สอง แปดนั่นเอง สามชุดเหมือนกับสูตรสามตัวนะครับ หนึ่งสิงหาออกสิบหกสิงหาคม เห็นไหมครับออกสอง แปด ถ้าเราตัดเลขถูกต้องนะครับเลขสองเลขแปดตัวที่ถูกคือตัวนี้ เราสามารถนำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินได้นะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคิดคำนวณอีกนะครับเราไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำให้ถูกต้องนะครับเราก็วงไปที่ปีปศมาตั้งหลักสิบ หลักหน่วยตั้งแค่สองตัวแบบนี้ นะครับจุดเดิมนะครับวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งนะครับกับหลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับจะจำง่ายหน่อยมีแค่สองจุดนะครับ หลักหน่วยวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งไปบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งของเลขหน้านะครับ แล้วก็วงไปที่เลขท้ายครั้งที่สองหลักหน่วยตรงนี้ บวกตัวเองเข้าไป นะครับผม เก้ามาตั้ง นะครับเจ็ดก็มาตั้ง ศูนย์บวกสี่ได้สี่ก็มาตั้งนะครับแปดบวกแปด สิบหกตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปนะครับ บวกได้สี่ ได้สามนะครับได้เจ็ดนะครับเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนั่นเอง นะครับตัวแรกเราจะไม่เอา นะครับ หลักหน่วยก็เช่นกันสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับหกบวกเจ็ด สิบสามนะครับศูนย์บวกสามได้สามนะครับ สามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกเพิ่มครั้งละหนึ่งแต้ม นะครับตัวแรกเราจะไม่เอา นะครับเพราะว่าตัวแรกไม่เคยออกนะครับเราถึงตัดออกนะครับ ทีนี้เราจะไปฟันธงที่หลักสิบออกมาแค่ตัวเดียว งวดนี้บวกกันได้สองนะครับตำแหน่งนี้ สูตรที่ส่งไปจะมีวิธีบอกนะครับว่าสองมาจากตรงไหนนะครับตัวไหนบวกกันนะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าตัวแทนเป็นเลขสี่ ก็คือผลบวกของห้านั่นเอง ทีนี้เราก็เลือกตัวเลขออกมานะครับเลือกตัวที่มาพร้อมกันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เลขเก้า นำไปวางข้างหน้ากับเลขสี่ เลขห้าและก็เลขหกนั่นเอง แบบนี้ นะครับสิบหกสิงหาคมนะครับออกวันที่ หนึ่งกันยายนออกเก้าสี่ เห็นไหมครับ เก้า และก็สี่นั่นเอง แบบนี้ นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอเข้าใจกันบ้างนะครับวิธีการคิดกับคำนวณนะครับแต่จุดสำคัญมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเองคือตัวนี้ นะครับเราจะมีบอกวิธีการคิดนะครับที่ส่งสูตรไปให้นั่นเองนะครับ สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์นี้แหละครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นั่นเองเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับหรือใครจะโทรก็โทรได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่สิบหกกันยายนสองตุลารัฐบาลคิดได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ เราวงไปที่เดิมนะครับห้า หก เจ็ดเอามาตั้งหลักสิบหลักหน่วยตั้งแค่หก เจ็ดนะครับวงไปที่หลักหมื่น แล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองนะครับ วงไปที่หลักแสนนะครับบวกกับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายบวกตัวเองเข้าไป อันนี้คือคำนวณงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับงวดหน้านั่นเอง เก้า สาม นะครับหนึ่งบวกสามได้สี่นะครับแปดบวกแปด สิบหกบวกตัวเองเข้าไปนะครับ สี่ เก้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ สี่บวกได้สิบคือศูนย์นะครับหกบวกเจ็ด สิบสามนะครับ ศูนย์บวกสามได้สามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่เป็นห้าแล้วก็เป็นหกนะครับ อันนี้เพิ่มครั้งละหนึ่งแต้มนะครับ แล้วตัวแรกเราจะไม่ใช้นะครับเอาออกตัวแรกไม่ใช้เอาออกนั่นเอง สองตุลารัฐบาลวันที่สิบหกกันยายนนะครับถ้าเราชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับให้เลือกตัวเลขที่มีเลขสี่ ห้า หกหลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลสูงมาก นะครับ ทีนี้หลักสิบเราจะเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้น เลขห้าตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับสูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกว่าตัวไหนบวกกันมาวางจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เอามาวางข้างหน้าตัวนี้ นะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นั่นเองเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือใครจะโทรมาคุยก่อนก็ได้เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับทีนี้ผมจะจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับถ้าจับคู่เป็นโครงสร้างนะครับก็จะเป็นในแนวนี้ นะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่คือหลักร้อย นะครับสอง สาม สี่ ห้า หก นะครับเป็นหลักสิบนะครับ แล้วก็สาม สี่ ห้าคือหลักหน่วยที่เราเลือกออกมานะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้นะครับวันที่สิบหกกันยายนนะครับเลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ถ้าใครสามารถไปเสี่ยงได้ก็ลองจดไปดูได้ นะครับนี่คือข้อมูลสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสามตัวบนนั่นเอง นะครับแต่เราจะเลือกมาแค่สามชุดเท่านั้นในกลุ่มนี้ นะครับส่วนสองตัวล่างรัฐบาล นะครับผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สองตัวล่างรัฐบาลก็เช่นกันนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับหลักสิบแล้วก็ สี่ ห้า หก ก็คือหลักหน่วยนั่นเอง แบบนี้ นะครับผมแต่เราจะเลือกมาแค่สามชุดภายในนี้ นะครับแต่ถ้าใครสามารถนำข้อมูลทั้งหมดนี้ ไปเสี่ยงสลากได้ก็ลองพิจารณาดู นะครับผม สูตรที่ส่งไปให้นะครับ จะมีบอกว่าตัวนี้คิดยังไง นะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้านะครับ สามตัวก็เช่นกันนะครับ จะมีบอกว่าตัวนี้คิดกันยังไงนะครับจะมีแค่หลักละตัวเท่านั้นมาวางข้างหน้า นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ เบอร์นี้ นะครับเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับผม ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับชอบคิดชอบขนมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ